ครับตอนนี้ผมอยู่ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านนะครับ ครับวันนี้ได้ นะครับผมนิยมคนข่าวได้มาอยู่ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านครับ ได้มาต้อนรับนะ พลอากาศตรี ณรงค์ชัย อินทชาติ หัวหน้าคณะทำงานน่านฟ้าโมเดล สองพันยี่สิบ ครับที่ เดินทางมา จังหวัดน่านครับ
ผมพันเอกพงศ์ศิริ พงษ์อาริยมงคล หัวหน้ากลุ่มงานนโยบายแผนและการข่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่าน ได้รับมอบภารกิจจากท่านวรกิติ ศรีทิพากร ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่าน ผู้ว่าการจังหวัดน่าน และได้รับการสั่งการจากพันเอกรุ่งมนตรีจินเสน รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านฝ่ายทหาร ซึ่ง ที่บ้านของท่านมีงานสีดำบุพการี ไม่สามารถที่จะมาร่วมวันนี้ได้ ได้มอบภารกิจนี้ให้ผมพร้อมกับสื่อมวลชน ทั้งช่องห้า เก้า สิบเอ็ด แล้วก็สื่อมวลชนทุกช่อง มีท่านพันเอกพยอมบุญธร นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่าน และก็ในฐานะผอ.ช่องห้าพื้นที่น่าน ท่านบุญยง มาถ่ายบันทึกภาพท่านทั้งหลายนะครับ เป็นสื่อออนิวของภาคเหนือ และที่ยืนอยู่ก็เป็นสื่อของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ มีทั้งหมดเจ็ดสื่อที่มาในวันนี้ วันนี้ขอต้อนรับท่านและคณะด้วยความยินดียิ่ง ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเป็นประธานเปิดและท่านเป็นผู้โฆษกครับ
ครับก็เรียนพันเอกพงศ์สิรินะครับ แล้วก็ทางคณะของจังหวัดน่านนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับ ทางด้านของกองทัพอากาศก็ ผมในฐานะของผู้แทนของผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ เนื่องจากว่าท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยท่าน มีดำรินะครับที่จะให้ หน่วยงานในกองทัพอากาศเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมนะครับปฏิบัติในเรื่องของการแก้ไขปัญหา เรื่องของป่าต้นน้ำที่จังหวัดน่านนะครับ ที่มาของเรื่องนี้ก็คือว่าท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยได้ตรวจเยี่ยมหน่วยนะครับที่จังหวัดน่านนะครับ แล้วก็หลังจากตรวจเยี่ยมเสร็จเนี่ยท่านบินกลับเข้ากรุงเทพ นะฮะ ขณะที่นั่งอยู่บนเครื่องบินเนี่ยท่านก็มองลงมาที่ พื้นที่ของจังหวัดน่านนะครับ ก็พบว่าพื้นที่จังหวัดน่านส่วนใหญ่นั้นนะโดยเฉพาะ พื้นที่ที่เป็นเขาทั้งหลายเนี่ยนะครับมันมีลักษณะ นะซึ่งก็มุ่งมั่นนะครับในการที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเพราะว่า เป็นคนน่านเองนะฮะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยบ้านผมเนี่ยอยู่ทุ่งช้างนะครับผมเป็นคนทุ่งช้างนะครับเกิดที่ทุ่งช้าง ก็ได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการอากาศก็ก็ยินดีนะครับที่จะต้องเข้ามาร่วมนะเพราะหนึ่งก็คือมันเป็นบ้านเกิดที่เราเกิดอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนน้องที่เหลือเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้าน นะครับ เพราะว่าโจทย์ครั้งนี้ผู้บัญชาการอากาศเนี่ยท่าน ให้โจทย์ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับในการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นท่านไม่ได้ให้แก้ปัญหาแบบ แบบการมา present นะครับนำเสนอถ่ายภาพแล้วกลับ คงไม่ใช่ภาพนั้นนะครับเป็นภาพที่ ท่านอยากให้กองทัพอากาศเนี่ยสร้างโมเดลนะครับสร้างรูปแบบ ต้นแบบของการแก้ปัญหา นะซึ่งทางคณะของผมเนี่ยก็ได้ ศึกษานะครับแล้วก็เตรียมการในหลายรูปแบบ นะฮะทั้งเรื่องของป่าทั้งเรื่องของน้ำทั้งเรื่องของชุมชน นะครับในการที่จะต้องแก้ปัญหาอย่างเป็นเขาเรียกว่าบูรณาการนะครับต้องบูรณาการกันในแก้ปัญหานะครับเพราะว่า ปัญหาหน้าเนี่ยเป็นปัญหาที่ซับซ้อน นะครับ ก่อนที่จะมาที่นี่เนี่ยผมได้ เข้าเยี่ยมคำนับคุณบรรยูนล่ำซำนะครับเพราะ มีข้อมูลว่าท่านเนี่ยเข้ามาดำเนินการในน่านเนี่ยพอสมควร นะฮะก็ได้เข้าไปคุยกับท่านนะครับก็ได้ข้อมูลชุดหนึ่งนะครับ ในแนวแนวคิดของท่านที่เข้ามาดำเนินการเรื่องของน่านแต่ว่า ถามว่าตรงกับคณะของผมไหมเนี่ยคงไม่ตรงนักนะครับคงไม่ตรงนักเพราะว่า อย่างผมอย่างเอ้งเนี่ยเอ้งเนี่ยคืออยู่ในพื้นที่นะครับเกิดที่นั่นรู้จักคนในพื้นที่ทั้งหมดรู้สภาพปัญหาแบบคนในพื้นที่ นะครับที่คุยกันแล้วก็ นะครับ ในโครงการนี้เราเน้นเรื่องของความมั่นคงมนุษย์นะครับเพราะถ้ามนุษย์มีความมั่นคงเนี่ย ประเทศชาติก็จะมีความมั่นคงไปด้วย นะฮะซึ่ง เราจะเห็นว่ากิจกรรมของทหารในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนจากในอดีตไปเยอะมาก นะครับกิจหลักยังคงอยู่เรื่องของการป้องกันประเทศชาติแต่ความสำคัญนั้นน้อยลงเพราะประเทศต่างๆรอบบ้านเราทั้งหมดในปัจจุบันนั้นเป็นพันธมิตรเป็นเพื่อนกัน จับมือกันในเรื่องของการแก้ปัญหาใหญ่ๆทั้งหลาย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความมั่นคงมนุษย์ ความสำคัญจึงอยู่ที่คนในท้องถิ่น นะฮะ แนวคิดของเราเนี่ยที่ลงมาเนี่ยก็คือทำยังไงเราจะบูรณาการหน่วยงานราชการนะครับที่มีเยอะแยะมากมายในในพื้นที่ของจังหวัดน่านเนี่ย ให้ร่วมกันในการแก้ปัญหาซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของน่านได้จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นกองทัพอากาศเองเนี่ยแม้ไม่ใช่หน่วยงานที่ที่ใหญ่หรือไม่ใช่หน่วยงานที่สำคัญ แต่ผมมองว่าด้วยด้วยความที่ ทหารเนี่ยถูกฝึกมาอย่างเป็นระบบในการแก้ปัญหา นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทหารจะต้องร่วมในการแก้ปัญหาของประชาชน ทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยในพื้นที่เนี่ยมีความสุข อันนี้คือจุดที่ผู้บัญชาการทหารอากาศเน้นนะครับว่าหนึ่งทำให้คนมีความสุขก่อนทำให้คนมีความรู้ก่อน นะ คือถ้าเขามีความรู้ที่เหมาะสมกับการดำรงชีพ และเขาสามารถใช้ความรู้นั้นนะครับในการที่จะหาเลี้ยงชีพเขาได้อย่างถูกต้องโดยที่ ไม่เป็นพิษภัยต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย อันนั้นนะคือสิ่งที่ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศต้องการอันที่หนึ่ง นะครับ เพราะท่านบอกไว้ว่าถ้าเราทำให้คนมีความสุขได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือครอบครัวเขาจะมีความ